เดี๋ยวให้ ตายตายโซเจอร์เจ็บจังไรจังไรข้างในอย่าไปยุ่งมันอย่าไปยุ่งมัน
ตายตายตาย เอาฮิวฮิว ตายห้าแล้วห้าแล้วห้าตายห้าตายแล้วห้าตายแล้วห้าตาย
ต้องเล่นอย่างนี้แหละ คิโกโกโกจังไรจังไรตัวเดียวไปเอากัน
ตาย
ได้ไหม เดี๋ยวกว่าไว้ สวยไปกลับเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ดาวน์โหลดอันใหม่
ด่านดันรถอันใหม่ รถดับเพลิงกันแหละ
เราเจอไอ้แซมตานัดอีกแล้วอ่ะ
ไหน ฝั่งนู้นเหรอ
เออ ขอเล่นเมอร์ซี่
ก็เล่นไปเลย
เขาจะบิน
โบยบินสู่ล่องนภา
เขาเล่นเมอร์ซี่โหดมาก
ไผ่ตอนนั้นกูเล่นอะไรกับมึงวะเลนใช่ไหม ได้เนี่ย
ไม่เล่น
เรียนกับตัวอะไรวะ
มึงเล่นอะไรวะจำไม่ได้มึง
ไปเลยไปเลย
โอ้มันไม่เล่นไอ้นี่ด้วย โซเจอร์แหลมมากเลนเนาะเลนไม่ได้ระวังแทบจังไรโอเคระเบิดด้วยระวัง
ไปเลยมาล่าสยายปีกของเจ้า
สวยโลแตกยิงเลยยิงเลยยิงอัดเลนเลย
จ้างแรด
เอ้าไผ่มึงโดนได้ไงจังไรหลัง
วันคอมโบ
ศพ
ออกขวาจังไรขวาจังไรขวา
อยู่ไหนวะ <laughs> หาศพไม่เจอไอ้เหี้ย
จังไรตาย ชุบได้ไหมโอเคแป๊บรอกูแป๊บ
ตอนนึงกำลังเดิน แล้ว
จังไรตายนะจังไรตายตัว
ไผ่ขยับพี่ไผ่ขยับตัวพี่ไผ่
damage มันหมด แอนนาซ้ายบนแอนนาซ้ายบน
อ้าวเฮีย
อะไรมึงเลน
เลนครึ่งหลอดเลนครึ่งหลอด
สวยสวยดิดเลนไว้ดิดเลนไว้ เลนตายเลนตายเข้าเลยเข้าเลย
ตบมันพี่ตบมันตบมันพี่ตบมัน
แอนนาต่อดิดไอ้นี่ดิดคิดก่อนเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาเอง
โซเจอร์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 
ไป
โซเจอร์อยู่ข้างหลังเราพี่
ตามมาช่วยกูได้ไหมตัวหนึ่ง
โซเจอร์ตาย
พี่มาดิเออ
อ่ากูต้องแคปอ่ะ
รหัส
อุ๊ยระวังแคบกันเลยครับเลย
ครับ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 
แป๊บหนึ่ง ไม่โดนด้วยว่ะ โอ๊ยกูเพิ่งรู้นะมันมีห้องข้างบนอ่ะกูเห็นแอนนายืนอ่ะ
ใช่
ไม่เคยขึ้นเลยกูไม่เห็นใครขึ้นเลย
มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
เออไม่แบบโอเค
เดี๋ยวน้องดันรถนะพี่เดี๋ยวน้องดันรถให้นะ
ได้เลย
เออเออเออ
เลนนะ เลนมันเล่นไม่กันเพื่อนเลยเนี่ยมันแหลมมากเลยนะมึงรู้ปะจังไรซ้ายใครเอาได้ปะ
ดันดันไปเลย
ลงมากไม่มีใครดูเลย
ใครจะเอาได้บอกใครอะ
บนเต็มเลย เฮียกูอยากขึ้นไปเปิดตีโหดมากเลย เพื่อนตามไอ้โดนดีเลนไว้ดีเลนไว้สวยพี่ฟ้าดิ
โอ้นิดเดียว
ตายตาย
สวยพี่สวยสวยสวย
ตายตายตาย ตายนะจังแรดจังแรด
จังไรจังไรจังไรอุ้ยเชี่ยโดน
ตาย
Wake up wake up
โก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 
wake me up inside
โกใครเอาไม่ได้ปะ เอายัง ข้างบนหมดยังมีโซเจอร์บน
มาแล้วมาแล้ว
ข้างบนหมดแล้วข้างบนหมดแล้วไปข้างล่างหมดแล้ว
ทีมตามไอ้นี่ไปเลย
อืม
โอ้มันก็ยังจะเล่นเลนอีกเนาะ
ครับพี่
มันเล่นเลนไม่กันเพื่อนเลย
โอ้ยไม่มีชุบไม่มีชุบไม่มีชุบ
เอาชิบหายแล้ว โซเจอร์เบิร์นตีโซเจอร์เบิร์นตีถอยถอยถอย
อิฟเอ็ดอะ เขาตายมันเอาเขาก่อนเลย เขาเปิดติดพอดีด้วย
โอ้ยหนีไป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 หนีได้ไหม
เสร็จตีว่ะไม่เป็นไร
เนียนเฮ้ยวิ่งติด
วิ่ง
เฮ้ยน้องน้องใจเย็น เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เย้ อะไรอ่ะ
ไหวนั่นเนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ยังไม่ค่อยโดนเลยอ่ะไม่ พอปวดแล้วมันแบบมัวมึนหัวมาก
ไม่เป็นไร ทางไหนซ้าย
โอมแกโดน
สวยโอ้ย
ห่วง
ดูแล้วได้ไหมได้ไหม โอ้
จริงๆอนาแหลกมาก
ทางแรกหลัง
ระวัง
อุ้ย
ระวัง
โอ้โหไม่ทันว่ะ
โอ้
แล้วกูอะไรกูจะไปชนทำไมวะนะเฮียกูนู้นมันอยู่ข้างหลังนู้น
ลาก่อน แม่งเอ้ยอาณายิงตะลิก
โอ้ยฟาร่าโดนตัวเจ๊กด
มันโดนทุกอย่างอ่ะ
เรามีอันติเนี่ยแต่เราไม่รู้จะเปิดยังไงเนี่ยตอนนี้
เขามีแต่สี่ละ
กูอาจจะต้องเปิดก่อนแล้วมึงทุบหรือเปล่าหมี
ไม่
ไม่ work เหรอ
มันดูวุ่นวายไปมันดูแบบมันไม่น่าได้มันลุกมันล้มไปแค่2 วิเองนะเว้ย
มันคอมโบเกินไป เราต้องใช้แบบ
ติดแท็บ เอ้า
เอ้าว่า
มาทำเฮียอะไรน่ะ ระวังแท็บ
ล้มยิงเลย โอ้โหโทษว่ะเฮีย
เปิดตีได้ปะเปิดตีโอเค
ตีไปพี่ตี
สวย
ล้ม
ไปตีไปตีไปตีไป
สวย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 
ตี
สวย
สวย
ไปพี่ตีไปพี่ตีไป
สวยสวย เฮ้ยเฮียเหลนอึดจังวะ
เออ
ช่วยได้ปะใครเนี่ย
เล่นเล่นอยู่ข้างหลังเล่นอยู่ข้างหลังเล่นอยู่ข้างหลัง โอ้ยเฮียแล้ว
บินไปแล้ว
ถ้าเขา
ถ้าเขาอะไร
ติดมา
เฮ้ยพีมโอ้โคตรสุดยอด มันเปิด
แกเปิดตีผมไปอีกแล้วแม่ง พี่ฟินพี่ฟินซ่อนพี่ฟินซ่อนโอ้ยเปิดตีพร้อมไม่ใช่โซเจอร์อีกแล้วแม่งเอ้ย
โอ้ไม่ได้ว่ะ
โอ้สลีปเลยเหรอ
โอ้ช่างโหดร้าย
ไอ้ไผ่จะเล่นนั้นใช่ไหม ได้
เขาเล่นจังไรดะ หนูก็พี่ไปเล่น
ไม่จังเล่น ไม่ได้เล่น
แล้วฆ่ามันไม่ได้เลยวะทำให้แต่ damage โคตรเปล่าประโยชน์
เราต้องฆ่าซ้ำมันก่อนเปล่าอันนามันอยู่ข้างหลังอะยืน
ซ้ำมันยืนดีมากเลยซ้ำมันยืนหลังเป๊ะเลย
เออ
เราไปลงไม่ได้เลยเอ้ยน้องน้องใจเย็นอย่าไปยืนนะ <laughs> ไปพุ่งมา
อ๋อแม่งโดนง่วงไอ้เหี้ย
โดน
เฮ้ย พลาดว่ะ
เอ้าเลนติดแท็บ
ที่ไรอ๋อที่แทบ
โอ้อีกแล้วเนี่ย
หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่มันเอาซับเนี่ยมันเอาซับก่อนละ
โอ้โดนสลีปอีก เอ้ยกูโดนทุกอย่างเลย
โอมรหัสหลัง
<laughs> เราฮิวบอลไปด้วยแหละตัวเราพวกเรา เพราะเมอร์ซี่มัน damage boost
อุ้ย ตายตายตาย
ได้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 ซับไปคนนึง
ตีแท็บตีแท็บ
มันโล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 
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้อนาฮิวแรงจัด
อืม กินตายนะ
เดี๋ยวน้องเปลี่ยนตัวให้ดีกว่า
อะไร โอ้ยโอ้ยเลนกู
อ๋อ ติดเฮล
เดี๋ยวนะ
ซับมันไม่ได้หิวเยอะขนาดนั้นด้วยวะ ตัวอะไรวะอ๋อดิเพสมันหรือเปล่าดิเพสมันก็ ไม่รู้ดิแต่ซับมันไม่ได้ฮิวเยอะ
แกจะบอกว่าโซเจอร์ฮิวเลย
เออ
ไม่ซับมันไม่ได้ฮิวเยอะขนาดนั้นเลย
ไม่ทันว่ะ
ฮะ
มาข้างล่างมันโดนมันโดนมันโดน
ทำไมโดนอ่ะ กูอยู่ข้างล่างนะ
กูแตะนะกูแตะอยู่
จิบหายละ จิบหายละลงไม่ได้เลยอ่ะจังไรมันไอ้นี่อ่ะยิงกลางเขากลางกันเลย
โอ้
มันกระเด้งกระเด้งเขาขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ฮะ
อ่ะ
กูไม่โดนรถเหรอนะ โธ่ เหี้ยระยะรถมันสั้นจัง
จังเล็ดฝั่งมันกระเด้งกระเด้งเขาตัวขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ลงไม่ได้หรอ
หรือวันแข่งกูควรไปเล่น DPS มากกว่า <laughs> กูว่ากูก็เยอะแล้วนะเนี่ยตัวกูเนี่ยเดี๋ยว
ลองเล่นดูดีกว่า
นี่ดีกว่า ปาบอลปาบอลปาบอลฮิวมากกว่าบอล damage เฮ้ยอ้ำน้องมาเล่นไอ้นี่นี่ว่ะ เจ้าไผ่เราเล่นล้วงได้เนี่ยสบายเนี่ย
เราเป็นดิเฟน
ปอมมันช่วยอยู่ข้างหลัง
ให้กูเล่นตัวอะไรนะ
ตัวอะไรล้วงก็ได้สักตัวหนึ่ง
ตัวร่วงเหรอ
จีไง
พอน้องเข้ามาปุ๊บเปิดบอลฮิวแต่เราอัดฮิวคือมันได้นะเว้ยแต่อย่าไปอยู่ไกลพวกพี่อะเดี๋ยวโดนเลนทุบ
โอ้
โอเคพี่
นี่กูตายเยอะสุดในทีมเลย เฮียอะไรเนี่ย
โอ้กูก็ตายลองจากมึงอะเพื่อน
แต่กูทำอะไรไม่ได้เลยว่ะตอนนี้
โอ้โหมึงดูมันไอ้นี่ดิ มันยังสวยใช้ skill ของแม่งอะ เราจะเล่นไหน เราจริงๆกูอยากให้เล่นบนมากเลยแล้วเรารอสักจังหวะโดดลงไปอะ ขึ้นมาได้ปะ โอเค เฮ้ยใครหายวะ
นู่นอยู่นู่นอ่ะ
อ๋อ
<laughs> มันไปไหนวะ อ๋อมันเข้า
ใครข้างล่างมันมาข้างล่างมันมาข้างล่าง
เราต้องไปนะ ใช่
เฮ้ย
เอาลุยโตก่อนลุยโตก่อนถอยถอยถอยระวังเราไม่ต้องรีบยังไม่ได้ขีดนึงโดนเลยโดนเลยไผ่เข้าแล้วแดนแล้วมันใช้ขีดเอามาตายแล้วโซเจอร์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 เจ็บ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ตายตายโซเจอร์เจ็บจังไรจังไรข้างในอย่าไปยุ่งมันอย่าไปยุ่งมัน
ตายตายแล้ว น้องฮิวฮิว ตายห้าแล้วห้าแล้วห้าตายห้าตายแล้วห้าตายแล้วห้าตาย
เออต้องเล่นอย่างนี้แหละ คิโกโกโกจังไรจังไรตัวเดียวไปเอากัน
ตาย
ได้ไหม เดี๋ยวกูเอาไว้ สวยไปไปกลับกลับกลับเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา ดีแล้วจังไรมันตายที่หลังไงมันจะได้เกิดช้ากว่าอื่นมันต้องรอ แม่งเข้าข้างล่างแบบไม่ได้ยินเสียงจริงๆอ่ะกูมองกัน
เอ้ยไม่ได้เสียง
มันมีทางอื่นไปด้วยเหรอว่ามีนี่
เอ้ย
มีมั้ง
ท็อปจอนะตัวละลายโลได้อยู่เนี่ยได้ระดับหนึ่ง โลจะแตะ
กูรอป้อมอยู่ไหนวะอ๋อ
รอกันรอกัน รอเลนมันแหลมก่อนไป ทำมันกูเอาเฮ้ยกูโดนสลีปเพื่อนไอ้เหี้ยโคตรว่ะ โอ้กูโดนพุ่งแน่ ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
โดน 5 วิอ่ะ
ได้ป่ะได้ป่ะไหวป่ะ ปาบอลฮิวโอเคโอเค ไปไประวัง
ไปไปไปน้องปลาบอลทีละพี่
ดันได้เนี่ย
อุ้ย
กดเลนกดเลนโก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 เจ็บโกเจ็บขวาจังเล่นขวาจังเล่นขวาจังเล่น
ไอ้นี่ฮิวฮิวฮิวระวังระวัง ยังไม่ขวา ไอ
สวยสวยได้
โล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 ลืมชื่ออะไรครับ
ถอยถอยไม่เอาไม่เอาเลนเลือดเลนไม่เลือดเต็มเลนไม่เลือดเต็มไม่เอาไม่เอาเลนไม่เลือดเต็ม เราต่อจากไกลๆเนี่ย มันเอาเอโคมามันเอาเอโคมาเอโคมา
อ่ะพี่ไผ่ระวังแอคโคนะ
โอเค
โอเอโคได้เลยเนี่ยสบายเขาเดิมอีก ขวานะมาเข้าขวาหามึงนะไอ้หารับจอน เลนไม่ดูแลเพื่อนเลนไม่ดูแลเพื่อนเราไปได้
โอ้ยอีเหี้ยไม่ทัน
เอาชิบหายแล้ว
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ไปไปไป วางลงแล้ว
โอ้ย
ไอ้ยะ
เหี้ยน้องตายว่ะ
ก็เหงาว่ะ เฮีย
เอโคเจ็บเอโคเจ็บเอโคเจ็บมาก
ทำอะไรลงไปวะเนี่ย
เอโคตายเอโคตาย
ไป
กำลังไปน้องกำลังไปพี่
เข้ามาในโลเข้ามาในโลเล่นในโลไว้หลบหลบหลบคนโอ้สวยแล้ว
ยังอยู่บูเขายังอยู่
ทีมเอาโกโกโก
ไปยังอยู่หลัง ไอฮาร์ด
ไม่เป็นไรเปิดอยู่เปิดอยู่
อันตีสุดตึง
เดี๋ยวไอ้นาย
โอ้ยชิบหายแล้วกูโดนโบ
ไอ้นายเจ็บไอ้นายเจ็บมากไอ้
วับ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 
อุ้ยพิมพ์สวยแล้ว
ไปหนึ่ง
ถอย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 เฮ้ยพลอยพลอยพลอยมันยึดฟรีไอ้เหี้ยไม่มีใครดูเลย
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
<laughs> โอ้ยช่วยได้
มันมีแต่ซัพพอร์ตอะตรงเนี้ย
อ่ะ
ตาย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 
ได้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 เลนพี่เอาอยู่หลบหลังพี่หลบหลังพี่
น้องบอกน้องบอก
วางโลแล้ววางโลแล้วเจ็บเจ็บโอเคสวยสวย
ฮิวฮิวอยู่ฮิวอยู่
พิมพ์ พิมพ์ชุบได้พิมพ์ชุบได้
โซเจอร์โซเจอร์โซเจอร์
โอ้ยพิมพ์ชุบไม่ได้
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนห้ามหิว พิมพ์หิวไว้นิดเดียว
พิมพ์ไม่ได้
วางโลแล้ววางโลแล้วได้อยู่โซเจอร์โซเจอร์
พี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย พี่ไม่ตายพี่ไม่ตายพี่ไม่ตาย
เดี๋ยวเอาซ้ำให้นะไหวปะเดี๋ยวเอาซ้ำให้เดี๋ยวเอาซ้ำให้
น้องน้องจีอยู่น้องน้องจีอยู่น้องจีอยู่ น้องจีอยู่
น้ำพิวด้วยน้ำพิว
ได้ได้นะตายนะตายโอ้โหสู้ๆซ้ำตัวเดียวคิริโกะมันหิวไม่ทันมันหิวไม่ทันทีมสวย
เดิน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 ทันทันทันล้างลงอะไรฮะล้างล้างล้าง
พี่กด พี่ก็
รู้แล้วรู้แล้ว
ล้างล้าง
โซเจอร์โซเจอร์โซเจอร์เลยโซเจอร์โซเจอร์เจ็บโซเจอร์เจ็บมาก โซเจอร์ตาย
ตาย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 
อ๋อ
ทับจอนทับจอน
อ่ะ
อุ้ยหิวไม่ทันโทษโทษโทษ
น้องน้องน้องยิงฟรีอยู่น้องยิงฟรีอยู่น้องยิงฟรีอยู่
เจ็บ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 หมดเจ็บหมดเจ็บหมด
ตาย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 
สวย
ตึงตึงอันนี้ตึงอัน
เอ็กโคตาย
ไอ
นี้ตึง
เอ็กโคตาย
โค
โอ้ตึงจริงอ่ะโอ้ยมันเหยียบไปได้เลยกูบอกแล้วต้องเล่นทีมนี้
เจอตัวใหม่แล้วไอ้เหี้ย
เจอตัวใหม่เลย <laughs> ตอนแรกบอกไอพี่ผมเล่นไม่เป็นเลยพี่เจอตัวใหม่ละ
ไม่พี่ผมเล่นเป็นตัวเดียวครับก็จะต้องใหม่แล้วไอ้เฮีย
<laughs> เจอตัวใหม่แล้วไอ้เหี้ย
ต้องใหม่แล้วไอ้เฮีย
ไอ้โซเจอเปิดโซเจอเปิดโซเจอเปิด
เอ้ยเล่นหน้ามันดิโซเจอร์อะ
ตายตายเล่นหน้ามาแล้วเล่นหน้ามาแล้วเพื่อนกูเล่นหน้ามันให้แล้ว
น้องน้องตีน้องตีคิริ
โอ้ยลบ
ล้างล้างล้างพอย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 
โกอยู่นะ
เอ๊ะ
พอยสองคนพอยสองคนพอยสองคน
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเข้าอยู่
เฮ้ย
เลนเมียนตีเปล่า
นี่ไม่ได้ยังไม่โดนไม่โดน
โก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 เจ็บมากโกเจ็บมาก โกเจ็บมากทีเดียวทีเดียวโกตายโกตายเพื่อนไม่มี support ไม่มี support
เฮียอะไร
มา
เออ
ไหลตา
มา จะทำ
โอ้โคตรตึงอ่ะโอ้ย
โอ้ โอ้
ทำได้ไงวะ
กูทำอะไรลงไปเนี่ย damage 6,000ไอ้เหี้ย
อุ้ย25 kill เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรลงไปเนี่ย
โคตรมันอ่ะ
มันยี่บ้าสิ
อ้าว
อะไร
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เออก็ไม่ชนะละกัน
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ไว้เก่งไปทางด้านไหนงง
พอละไอ้เหี้ยเหนื่อย